เพชรพระอัคราอะไรกัน ไร้สาระน่า ไปเล่นเตะฟุตบอลกันดีกว่า วินและฟ้าใช้เวลาวันหยุดไปกับการวิ่งเล่นสนุกสนานตามประสาเด็กๆ ตำนานเพชรพระอัครา ก็ค่อยๆเลื่อนหายไปจากความทรงจำของพวกเขา กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าก่อนนอนที่คุณปู่เคยเล่าให้ฟัง หลายปีผ่านไป วินและฟ้าเติบโตขึ้น มีชีวิตของตนเอง และไม่มีใครได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ มันยังคงหลับไหล รอคอยผู้กล้าคนต่อไป หรืออาจจะถูกลืมเลือนไปตลอดกาลละละละลานจบ